ศูนย์รวมน้ำเชื้อวัวชนนะครับพัทลุงก็ติดต่อคุณปอมเพชรนะครับเราไปแลกกันรีดน้ำเชื้อโอบามานะครับ
วันนี้ วันที่ 14 สิงหาคม 2565 ทำการเก็บน้ำเชื้อ วัวชนสายพันธุ์ดี ของภาคใต้นะครับ ตัวนี้ว่ามีชื่อว่า นินงามก้องตะวัน โอบาม่าประธานาธิบดีงัวชน หลังจากหยุดพักร่างกายชนะไฟที่ 10 ชนะ 10 ครั้งนะครับชน 10 ครั้ง ไม่เคยแพ้ใคร ชนะล่าสุด ชนะ 3 สิงห์ วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่สนามบางกำครับ ชิง6.6 ล้าน วันนี้พักร่างกายเพื่อเก็บ น้ำเชื้อตอนสมบูรณ์นะครับ การรีดน้ำเชื้อต้องรีดตอนที่สมบูรณ์นะครับงัวสมบูรณ์นะครับ ถ้างัวแก่แล้วงัว สุขภาพไม่ดีน้ำเชื้อจะไม่แข็งแรงนะครับ ของเราเน้นความสดนะครับตรวจเช็คร่างกาย ตรวจโรคแท้งติดต่อผ่านการตรวจมาหมดนะครับ รีดน้ำเชื้อโดยหมอดุล นะครับ ชุดนี้นะครับฝากติดตามนะครับ ใครที่ชื่นชอบน้ำเชื้อโอบามา ตัวนี้นะครับ สีสันหน้าตาทรงเขา ร่างกายจิตใจ 1,000,000%ครับงัวชนตัวนี้ครบเครื่องเรื่องงัวชนนะครับ มัดจุกคอเข้าปางข้างหนักต้องตัวนี้ครับโอบาม่าประธานาธิบดีงัวชน สนใจน้ำเชื้อ ติดต่อนะครับป้อมเพชรพัทลุง ศูนย์รวมน้ำเชื้องัวชน ป้อมเพชรพัทลุง 0815408567 นะครับมีน้ำเชื้อคสช.มีถังแก๊สมีหัวลกของคนขนุนการยาง ให้บริการนะครับ ศูนย์น้ำเชื้อ ป้อมเพชรพัทลุง ทำการรีดน้ำเชื้อ นินงามก้องตะวัน โอบาม่าประธานาธิบดีงัวชน วันอาทิตย์ที่ 14 2565 วันนี้เรามาเก็บน้ำเชื้อ งัวชนสายพันธุ์ดี ยอดงัวเมืองใต้นะครับ โอบามานะครับ กระแทกแล้วครับผม เต็มไมเต็มแม็กครับ ขึ้นแล้วลงช้านะขบวนการผลิตน้ำเชื้อนะครับของนินงามก้องตะวัน โดยหมอดุล นี่อยู่ในขั้นตอนผลิตหลอดนะครับ ใช้เครื่องปริ้นอัตโนมัติ ของเราทันสมัย บรรจุด้วยเครื่องสุญญากาศ รีดสดนะครับของเราไม่มีรีดไฟฟ้ากระโดดสด นิลงามก้องตะวัน โอบามา ประธานาธิบดีหัวชน ผสมงัวครั้งใด เรียกใช้โอบามานะครับ หัวชน ชั้นดี การันตีเรื่องหัวใจครับ นี่คือกระบวนขั้นตอนการผลิตน้ำเชื้อนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน บรรจุหลอดนะครับ หลังจากรีดมาแล้ว พิมพ์หลอดแล้ว อยู่นี้ขั้นตอนบรรจุ นะครับโดยหมอดุล การบรรจุเราก็จะมีนะครับมีเครื่องทันสมัย น้ำสีส้มๆนี้เป็นไข่แดงนะครับ เป็นอาหารสำหรับน้ำเชื้ออสุจิที่ ได้กินในตอนอยู่ในหลอดตอนที่น็อกน้ำน็อกไนโตรเจนไว้นะครับ นี่คือกระบวนการผลิตของ โอบามานะครับนิลงามก้องตะวันโอบามา ประธานาธิบดีงัวชนนะครับ
ครับสนใจน้ำเชื้อโอบามาก็โทรเบอร์นี้นะครับ 0883995597 นะครับคุณปอมเพชรพัทลุง